ลินไปไหนเอ่ย โอ้โห ไหนไหน
รู้ว่าหมาจะไล่ก็ไปไอ้นี่มันเนาะ
เออทำไมพากันไปล่อหมาอย่างนั้นน่ะ มานี่เร็ว
แล้วก็โดน เองอะไม่โดนแต่คนอื่นอะไม่เหลือ รถมาปู่ปู่โมมา
ต้องเล่งดิพี่ แล้วต้องทำอะไร
นี่
อยากถ่ายน้อง น้อง น้องชอบ
เจลินเอาหมาดมแล้วหมาดม
ไอโมอย่าก็อยู่นิ่งๆยืนนิ่งๆดิมันไม่ทำอะไรมันแค่ดม
ไม่ มันจะเกย์พี่ มันจะเกย์พี่
เอ็งก็ยืนเขาพูดว่าอะไรฮะ
พูดว่าอะไร
มันร้องเพลงร้องเพลงอะไรของมันไม่รู้
ร้องเพลงเรียกหมาสิไหนร้องเพลงเรียกหมาสิ
เรียกหมาไม่ได้เรียกพี่ไอซ์
อ้าวอ้าวอ้าวว่าฉันหมาเออ
ไม่ได้ว่าพูดเฉยๆพูดเลยเลยกางเกงในเข้าพี่
ไปไปกินข้าวไปกินข้าว กินข้าวหรือกินน้ำ
หมามาเป็นฝูงแล้ว
ก็เอ็งจะไป
โอ๊ย
น้ำ
อืมเหยียบน้ำเหรอ
ใช่
เหยียบทำไม น้องหัดพูดภาษาไทยไง ไม่เอาไม่เอาไปไปไปรถถอยละรถถอยละโอ้โห
ไอ้ปูน
ข้าไปแล้วนะ
มันคือชอบ
นี่ไงเด็กเฮา ตามตามตาม
พี่พี่ควีนพี่ควีนวันไหน เป่าใส่ใส่
ไม่
ใส่
แอบพูดมี
Hungry?
มาเร็ว
You wanna go eat something?
หมาหมาไปอยู่ในบ้านได้ด้วยนะ
You walk first, I take you video.
มา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไปไหนเจลิน ไปกินข้าวแล้วเหรอ เหนื่อยหรือยังเอ่ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเหนื่อยแล้วไปแล้ว
สายตูด
อันนี้คือจอนนี่
อืมโอ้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 
แม่เดินตามไม่ทัน
ไป ไหนบอกยายซิกินกินกินอะไรกินไข่เหรอลูก กินไข่ไหม
น้องหิวข้าว
อือฮะ
ไม่บอก
เจลินหิวอะไรลูก ไหนบอกสิเดี๋ยวมามิไปบอกยายให้ เจลินหิวข้าวเหรอ
เอาข้าวผัดไข่ไหม
Where was พี่อม
พี่ออมไปรับพี่กวาง เอาข้าวผัดไข่ไหม
อ่า
หรือว่าข้าวไข่เจียว
Chicken.
มีไม่มี ไม่รู้
เอาเอาข้าวผัดไก่เหรอ
Chicken nugget, chicken nugget,
Chicken nugget ยังไงฮะ
chicken nugget, chicken nugget,
Chicken nugget อยู่แมคโดนัลล์นู่น หรือเปล่า ไม่รู้
เอารอแล้วกันเดี๋ยวยายเดี๋ยวยายว่างเดี๋ยวยายทำกับข้าวให้นะ
ไก่ตักโต
One quarter.
เออเดี๋ยวควีนเอาน้ำให้น้องหน่อยลูก
Chip, chip, chip. Chip, you.